X 1.0
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี ท่ามกลางบรรยากาศอึมครึมสักหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็เลยทำให้การทำงานลำบากขึ้นนะครับ เพราะว่าฝนตกเนาะ ก็เลยได้นำมาเสนอกับงานของเราในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับตะกร้าในรูปทรงกลมลายเดี่ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่การลงแลกลงสีนะครับ แล้วก็ลงกาวอีกเล็กน้อยนะครับ ก็จะถือว่าเสร็จนะครับ สมบูรณ์เลย แต่การสานการลงลวดลายนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับลงลวดลายได้แล้ว ขาเป็นทรงกลม รูปทรงตะกร้าก็ทรงกลม แต่ลายมีอยู่ช่องเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นรูปทรงลายช่องเดียว แล้วก็ด้านข้างตะกร้าด้านบนนะครับ ก็ยังคงเป็นลายที่ทำจากหวายเหมือนเดิมนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับเนาะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับ หูหิ้วก็ยังเป็นลายในรูปแบบเดิมอยู่นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นลายถักที่สวยจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นการถักด้วยหวายแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีหวายเทียมนะครับ มาปะปนหรือมาผสมเลยนะครับ เป็นหวายแท้ทั้งหมด อันนี้ด้านในนะครับ นี่ด้านในนะครับ เหมาะที่จะเป็นตะกร้าหมาก แล้วก็เหมาะที่จะเป็นตะกร้าที่เรานำอาหารหวานข้าวไปใส่บาตรในวันพระ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นตะกร้าหรือว่าของชำร่วยไว้ฝากผู้สูงวัยผู้สูงอายุ แล้วก็คนที่เรารักคนที่เราเคารพได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ นี่ให้ดูลักษณะหลายๆด้านนะครับ หลายๆมุมมองเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ตอนที่ยังไม่ได้ทาสีนะครับ ก็จะออกลักษณะอย่างนี้นะครับ สีสันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ สีสันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นสีธรรมชาตินะครับ ซึ่งยังไม่ได้ลงพื้น ยังไม่ได้รองพื้น ยังไม่ได้ทาสี แล้วก็ยังไม่ได้ลงน้ำยากันมอดนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นลักษณะของงานที่เราตั้งใจทำแล้วก็เป็นงานที่ถือว่าเป็นธรรมชาติมากจริงๆนะครับ ดูครับฝนนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมโปรยปลายมาอีกแล้วนะครับนะครับ ฝนนะครับ ดูสิครับ ฝนนะครับมันครึมมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของไปด้วยกันแล้วกันนะครับ เป็นการทำงานแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ อันนี้ถ่ายทำแบบธรรมชาติเลยนะครับ เรา เอาบรรยากาศหน้างานนะครับ มาให้ดูกัน เดี๋ยวเก็บขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เพราะมันฝนมานะครับ เมื่อฝนมาเราก็ต้องป้องกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ฝนมาแล้วก็ลำบากแบบนี้แหละครับ นี่ครับ เมื่อกี้เป็นการไปเก็บนะครับ สังกะสีที่เราใช้ตากนะครับ ตะกร้านะครับ พอดีฝนตกก็ต้องรีบเก็บนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันนะครับ นี่แหละครับเป็นช่องของผู้พิการทางสายตาประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกัน เพราะว่าผู้พิการนะครับเปิดช่อง แล้วก็นำเสนองานต่างๆด้วยตัวเองนะครับ เราไม่ได้มีการตกแต่งภาพ ไม่ได้มีการตัดต่อ แล้วก็ไม่ได้มีการเตรียมนะครับ การถ่ายทำไว้ก่อน คือเราถ่ายทำในช่วงหน้างานเลยนะครับนะ แล้วก็เป็นบรรยากาศสดๆให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ เป็นงานจักสานงานหัตถกรรมงานที่ทำด้วยมือนะครับ ประสิทธิ์ ชุมภูนุชฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
น้องเดียลำเพลินออฟฟิเชียลถึงกับตกใจ
แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณนะครับกับทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอให้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนงานของผู้พิการทางสายตาประสิทธิ์ ชุมภูนุช 064 917 4787 064 917 4787 โทรเข้ามานะครับ เราจะได้พูดคุยกันนะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆอย่าลืมกดแชร์ให้เยอะๆ แล้วก็กดไลค์ให้เยอะๆนะครับ จะได้มีคนติดตามเราเพิ่มขึ้น และผมจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอผลงานต่างๆ ให้เพื่อนๆพี่ได้ดูต่อไปนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม
กลับ